ราคาแค่หลักสิบหลักร้อยยังจะมีของปลอมมาอีกของจริงของปลอมมันเป็นยังไงนี่คือสายยางเด้งไม่บวมไม่หักงอของแท้นะมีความยืดหยุ่นสูงผมก็เลยลอง test แบบนี้ดูไม่ยืดง่ายด้วยผมหนักหกสิบกิโลกรัมอันนี้ผมให้ผ่านของแท้แน่นอนครับ test ก่อนเลยว่ามันจะหักงอจริงไหม ปกติถ้าม้วนไว้ดึงไปมันจะพันมันจะหักงอแต่อันนี้มันเด้งเป็นเกลียวไปเลยเพื่อนๆอันนี้ผ่านครับเห็นเขาบอกว่ามันเหนียวแตกยากมา เดี๋ยวไปต่อน้ำทดสอบกันครับว่ามันแตกมันรั่วไหมข้อต่อเขาก็มีมาให้ครบครับจะต่อกับก๊อกน้ำบ้านแบบไหนก็ต่อได้หมดเลยแล้วเขายังให้หัวต่อกับสายฉีดแบบปลดไวนะเพื่อนๆก็ทำงี้ครับกดเข้าไปให้ดังมาเปิดน้ำ test สายยางกันเลยไม่มีรอยรั่วรอยแตกร้าวเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่ามาผลิตด้วย พี วี ซี แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีความหนาถึงสองมิลลิเมตรสายยางตัวนี้เป็นแบบทึบแสงไม่ก่อให้เกิดตะไคร่น้ำและไม่มีกลิ่นเหม็นเวลาเราเอาไปใช้งานเยี่ยมไปเลยครับหัวฉีดที่เขาแถมมาให้นะครับสามารถปรับระดับของน้ำได้เจ็ดแบบเลยแบบนี้เลยนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเอาไว้รดน้ำต้นไม้ล้างรถล้างอะไรปรับได้หมดเลยเราไม่ต้องกดค้างไว้แบบนี้นะครับเราแค่ง้างตัวล็อกตัวนี้ลงมานะครับหัวฉีดก็จะฉีดน้ำค้างแบบนี้เลยครับไม่เมื่อยมือในการใช้งานครับสินค้าคุณภาพดีมีอุปกรณ์ให้ครบพร้อมใช้งานจากโรงงานสยามช้างทองโดยตรงทางโรงงานก็มีการรับประกันให้ถึงสามเดือนสามารถเปลี่ยนเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมและไม่ต้องกลัวว่าจะได้สินค้าเลียนแบบคุณภาพไม่ตรงปกผมได้ปักตะกร้าสินค้าของโรงงานสยามช้างทองโดยตรงที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยครับ